ถ้าพูดถึงคำว่าล้วง เพื่อนๆนึกถึงอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นเบิ้ลเบิ้ลนึกถึงอะไรล้วง
อย่าถามคนไม่ดีอย่างผมเลย
<laughs> ถ้าถามถึงพี่ล้วงก็จะมีล้วงคองูเห่า ล้วงความลับ ล้วงใบดำใบแดง แต่จะมีสักกี่คนที่นึกถึงคำว่าล้วงเงินออกจากปากผี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะจ๊ะ กับรายการหมาหอน Station ห่างหายกันไปนานนานเลยนะจ๊ะสำหรับเรื่องราวลึกลับน่ากลัวสยองขวัญจากทั่วทุกมุมโลกที่แอดมินเจี๊ยบจากเพจ Mahon story เนี่ยจะสรรหามาเสิร์ฟให้กับพวกคุณ ในสัปดาห์นี้ใน EP นี้นะคะ ขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวของเงินปากผีก็แล้วกันค่ะเผอิญว่าเล่น Facebook อยู่บ้าน แล้วไปเจอเพจเพจหนึ่งเขาขายวัตถุมงคล ซึ่งมีชื่อเรียกว่าเงินปากผีว่ะเฮ้ย ซึ่งเงินปากผีชิ้นนี้เนี่ยมันมีราคาไม่น้อยเลยทีเดียวนะ 700-800 ถึงหลักพัน
Wow.
เขาบอกว่ามันมีสรรพคุณช่วยหนุนดวงเสริมทรัพย์ทำให้ค้าขายดี ช่วยในเรื่องของโชคลาภทางด้านการพนัน ไม่น่าเชื่อว่ามันขายดิบขายดีซะเหลือเกิน ก็เลยไป search หาข้อมูลมาว่า เจ้าเงินปากผีเนี่ยที่จริงแล้วมันอยู่กับคนธรรมดาอย่างพวกเราได้หรือเปล่า ตามประวัติที่เล่าขานกันมาเนี่ยนะคะ เงินปากผีนะอยู่คู่กับคนไทยมาเนิ่นนานเลยทีเดียว แถมที่สำคัญไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่เชื่อถือในเรื่องของเงินปากผี เพราะต่างประเทศกรีกโรมันเขาย้อนกันไปเป็นพันๆปีเลยนะคะคุณ เขาว่ากันว่าความเชื่อของกรีกก่อนก็แล้วกัน เขาจะนำเหรียญเนี่ยยัดลงไปในปากของญาติพี่น้องก่อนที่จะนำไปฝัง เพราะเขาเชื่อกันว่าเหรียญเหรียญนั้นจะเป็นวัตถุจะเป็นทรัพย์สินติดตัวผู้ตายไป เมื่อเดินทางไปถึงกลางทางจะมีคนพายเรือมารับ ซึ่งคนที่พายเรือนั้นมีชื่อว่าแครอทดวงวิญญาณเหล่านั้นจะต้องนำเหรียญอาราบัต1เหรียญนะคะ มอบให้กับแครอทเพื่อเป็นค่าผ่านทางปะเพื่อให้แครอทเนี่ยนำดวงวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ภพภูมิข้างหน้า อารมณ์คล้ายๆจ่ายค่าทางด่วนไหม ส่วนชาวจีนนะคะเขาจะใส่เงินอีแปะไว้ในปากของศพชาวเวียดนามใส่เหรียญเหมือนกันค่ะแต่ใส่ทั้งหมด3เหรียญด้วยกัน สำหรับชาวไทยนั้น สมัยโบราณโบราณย้อนกลับไปเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่การนำเหรียญใส่ปากของศพ จะเกิดขึ้นเฉพาะกับครอบครัวหรือตระกูลที่ค่อนข้างมีฐานะดีเขาจะนำเงินพดด้วง หรือ สมัยต่อมาเป็นเหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญ2สลึงห่อผ้าสีขาวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไว้หางยาวยัดไว้ในปากของศพ หางยาวๆที่ว่าเนี่ยเพื่อเวลาที่นำเหรียญออกจากปากศพจะได้ง่ายหรือถ้าไม่ทำเป็นหางยาวๆจะห่อเป็นก้อนใหญ่ๆยัดเข้ามาในปากของศพ พี่เหมือนศพไหมคะ นั่นแหละค่ะเพื่อไม่ให้เหรียญเหรียญนั้นเนี่ยมันลื่นลงคอของศพลงไป ทำไมเขาถึงใส่เหรียญเอาไว้ในปากของศพนั่นล่ะคะ เพราะเขาเชื่อกันว่ามันจะเป็นเงินเป็นสมบัติให้กับญาติพี่น้องของเขาพกพาไปใช้ในโลกหน้านั่นเองค่ะอารมณ์คล้ายๆกับคนจีนนะคะที่เผากระดาษเงินกระดาษทองปะ เนาะเผากระดาษเงินกระดาษทองเผาบ้านเผารถเผาเงินเอาไปให้ญาติที่อยู่อีกภพภูมิหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนเงินปากผีเนี่ยคนโบราณเขามีความเชื่อกันว่าผู้ที่มีสิทธิ์ครอบครอง จะเป็นญาติพี่น้องหรือลูกหลานเท่านั้นนะคะเขาจะนำเงินเนี่ยยัดใส่ปากของศพก่อนใส่โลงหลังจากทำพิธีผ่านเลยไปก่อนที่จะเผา เขาจะให้สัปเหร่อนำเงินปากผีนั้น ขึ้นมาและเชื่อว่าเหรียญเหรียญนี้มันเป็นเหรียญอาถรรพ์ เพราะว่าผ่านพิธีกรรมผ่านความเป็นความตาย และดวงจิตดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ยจะยังคงสิงสถิตอยู่ในเหรียญเหรียญนี้ฉะนั้นผู้ที่ถือครอบครองไว้ได้จึงต้องเป็นลูกหลานญาติพี่น้องเท่านั้น นะคะแต่ความเชื่อที่แท้จริงเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้ถึง3ข้อด้วยกันนะคะว่าจริงๆแล้วการใส่เหรียญเอาไว้ในปากของศพเนี่ยข้อแรกเขามีความเชื่อว่าคือสมบัติที่จะเอาไว้ใช้ในภพภูมิข้างหน้าเอาไว้ซื้อของเอาไว้จ่ายค่าผ่านทาง 2. เพื่อเป็นกุศโลบายไม่ให้คนเป็นเนี่ยลุ่มหลงในลาภยศเงินทอง เงินแสนเงินล้านมากมายที่ยามมีชีวิตอยู่คุณสะสมเอาไว้ พอตายไปเขาใส่เพียงเหรียญเหรียญเดียวเท่านั้นเอาไว้ในปากแถมก่อนเผายังล้วงควักออกมา คุณไม่มีอะไรติดตัวไปเลยนะคะ นอกจากคุณงามความดีตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และข้อที่3นะคะ เหรียญบาทหรือเงินบาทในสมัยก่อนเนี่ยมีค่าค่อนข้างมาก เขาให้ใส่เอาไว้ในปากของศพเพื่อที่ว่าเพื่อเจ้าภาพเนี่ยยุ่งวุ่นวายกับการรับแขก จนลืมจ่ายค่าแรงสัปเหร่อ ถือว่าเป็นค่าทำศพ ค่าเหนื่อย เพื่อ เจ้าของงานบิดพริ้วไม่ยอมจ่าย เงินในปากผีนั้นก็จะเป็นมรดกตกทอด เป็นเงินค่าจ้างให้กับสัปเหร่อนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องราวบางเรื่องเนี่ยเชื่อได้ แต่ต้องหาข้อเท็จจริงที่มันแฝงอยู่ในนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มีกุศโลบาย มีข้อคิด มีคติธรรมแฝงอยู่ค่ะ สำหรับใครก็ตามนะคะที่ชอบรายการ Mahon Station ของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ